ภารกิจรัก
เริ่มต้นด้วยรัก รักอันยิ่งใหญ่ พระบิดาทรงใช้ทรงสร้างเรามา สร้างตามฉายาพระองค์มีเจตจำนงเสรี และมีชีวิตเพื่อรักรับใช้พระองค์แต่เป็นมนุษย์ ที่พลั้งพลาดผิด ปล่อยชีวิตของตนอยู่บนหนทางชั่วช้า พระยังคงความเมตตา ทรงพระเยซูบุตรามาไถ่บาปเรา ทนทุกข์และตายเพื่อเรา โอ้พระเยซู โอ้พระเยซู พระองค์คือสุดยอดดวงใจ หากไร้พระองค์ลูกคงไม่อาจทำสิ่งใด ฝากชีวิตไว้มอบให้พระองค์แลดู สุดท้ายก็รัก รักยังคงอยู่ รักของพระเยซูสัมผัสใจเรา เราจึงมีภารกิจ คือชีวิตที่เป็นพยานต่องานความรัก ความรักของพระเยซู โอ้พระเยซู โอ้พระเยซู พระองค์คือสุดยอดดวงใจ หากไร้พระองค์ลูกคงไม่อ จทำสิ่งใด ฝากชีวิตไว้มอบให้พระองค์แลดู สุดท้ายก็รัก รักยังคงอยู่ รักของพระเยซูสัมผัสใจเรา เราจึงมีภารกิจ คือชีวิตที่เป็นพยานต่องานความรัก ความรักของพระเยซู
พระวาจาส่งชีวิตวันสมโภชพระวรกายและพระโลหิตพระคริสตเจ้าวันนี้นะครับก็เป็นของนักบุญยอห์นบทที่6ครับข้อ 51 ถึง 59เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับฝูงชนชาวยิวว่า เราเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ผู้ใดที่กินปังนี้เขาจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป และปังที่เราจะให้นี้ก็คือเนื้อของเราเพื่อให้โลกมีชีวิต พวกชาวยิวจึงพากันถกเถียงว่า คนผู้นี้จะเอาเนื้อของตนมาให้เรากินได้อย่างไร พระเยซูเจ้าจึงตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่พวกท่านทั้งหลายว่าถ้าพวกท่านไม่กินเนื้อของบุตรแห่งมนุษย์และไม่ดื่มโลหิตของเขาพวกท่านจะไม่มีชีวิตในตนเอง ผู้ใดที่กินเนื้อของเราและดื่มโลหิตของเราเขาก็จะมีชีวิตนิรันดร เราจะทำให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย เพราะเนื้อของเรานั้นเป็นอาหารแท้ และโลหิตของเราก็เป็นเครื่องดื่มแท้ ผู้ที่กินเนื้อของเราและดื่มโลหิตของเราเขาก็ดำรงอยู่ในเรา และเราก็ดำรงอยู่ในเขาด้วย พระบิดาผู้ทรงชีวิตทรงส่งเรามา และเรามีชีวิตเพราะพระบิดาฉันใด ผู้ที่กินเนื้อของเราเขาก็จะมีชีวิตเพราะเราฉันนั้น นี่คือปังที่ลงมาจากสวรรค์ไม่เหมือนกับปังที่บรรดาบรรพบุรุษได้กินแล้วยังตาย แต่ผู้ที่กินปังนี้เขาจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป พระเยซูเจ้าตรัสเช่นนี้ในขณะที่พระองค์ทรงสอนอยู่ในศาลธรรมที่เมืองคาเปอร์นาอุม
พร้อมนำพระวาจานั้นเข้าสู่ในใจ และยินดี
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่าน ในวันนี้นะครับเราจะพิจารณาบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สมโภชพระวรกายและพระโลหิตพระคริสตเจ้า ภาษาคริสตังทั่วๆไปภาษาชาวบ้านอย่างเราๆก็เรียกว่าวันฉลองศีลมหาสนิทนั่นเองนะครับเพราะว่า ศีลมหาสนิทตามความเชื่อของคริสตังก็คือพระวรกายและพระโลหิตพระคริสตเจ้าเพราะฉะนั้นในวันนี้ชื่อเต็มๆปัจจุบันก็คือสมโภชพระวรกายและพระโลหิตพระคริสตเจ้า เวลาพระเยซูเจ้าจะจากโลกนี้ไปสวรรค์นะครับพระองค์ได้ปฏิบัติภารกิจของพระบิดาครบถ้วนหมดแล้วก็คือพระองค์ทรงยอมรับทนทรมานสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนกลับคืนพระชนมชีพไถ่บาปมนุษย์ทั้งมวลแล้วก็เสด็จสู่สวรรค์ แต่พระเยซูเจ้าทรงรักมนุษย์ เราอาจจะพูดได้ว่าวันนี้เป็นวันที่ฉลองความรักยิ่งใหญ่ของพระเยซูเจ้าเพราะศีลมหาสนิทนั้นหมายถึงว่าพระเยซูเจ้าทรงรักเรา แม้พระองค์จะเสด็จกลับสู่สวรรค์แล้วก็ตามแต่พระองค์ก็ทรงมีความปรารถนาที่จะอยู่กับเราบนโลกนี้ ไม่มีใครคิดเลยครับว่าเรื่องที่เรียบง่ายที่สุดจะกลายเป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้านำมาใช้เพื่อจะประกาศความรักของพระองค์ที่มีต่อเรามนุษย์ไม่มีวันสิ้นสุดนั่นก็คือ ความเรียบง่ายในมื้ออาหารธรรมดาของชาวยิวนะครับ ชาวยิวเขารับประทานอาหารก็เหมือนคนไทยกินข้าวแต่ชาวยิวเขาก็เอาข้าวมาทำเป็นขนมปังดังนั้นในมื้ออาหารของชาวยิวในสมัยพระเยซูเจ้าบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์เวลารับประทานอาหารก็คือกินขนมปังนะครับ เวลาพระเยซูเจ้าทรงใช้สิ่งที่เรียบง่ายที่สุดก็คือใช้มื้ออาหารขนมปังเนี่ยมาทำเป็นมรดกที่มีค่าที่สุดแห่งความรักขององค์พระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้นในการรับประทานอาหารค่ำมื้อสุดท้ายกับบรรดาอัครสาวกพระเยซูเจ้าทรงหยิบขนมปังมานะครับและพระองค์ก็ทรงบีออก นะครับขนมปังก็อาจจะมีความแข็งในตัวนะครับเพราะว่าขนมปังที่ชาวยิวก็ใช้เป็นขนมปังที่ไม่ได้ใส่ เชื้อฟูนะครับไม่ได้ทำให้แป้งเนี่ยฟูขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแป้งที่ไม่ฟู เวลานำไปนึ่งหรือว่านำไปอบหรือว่าเข้าเตาไฟก็อาจจะมีความแข็งอยู่ในตัวเราจึงใช้คำว่าบิพระเยซูเจ้าทรงบิ แน่นอนขนมปังเป็นแป้งก็ต้องมีส่วนที่นิ่มใช่ไหมครับบางทีบิแล้วก็อาจจะฉีกออกจากกัน พระเยซูเจ้าทรงบิปังนะครับแล้วก็ส่งให้สาวกบอกจงรับเอานี่ไปกินให้ทั่วกันเถิดนี่คือกายของเรานะครับ พระเยซูเจ้าทรงมีพระประสงค์จะตั้งศีลมหาสนิทด้วยวิธีที่ใช้ สิ่งที่เรียบง่ายที่สุดในโลกแต่กลับกลายเป็นสิ่งที่แสนจะคลาสสิกนะครับคลาสสิกในที่นี้ก็หมายความว่า อยู่ยืนยง แล้วก็ดูดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐนะครับเพราะฉะนั้นศีลมหาสนิทที่พระเยซูเจ้าทรงตั้งนั้นน่ะพระเยซูเจ้าทรงใช้ปัง ที่เป็นมื้ออาหารธรรมดาแต่พระองค์ทรงบอกว่าให้บรรดาสาวกไปทำอย่างนี้พระองค์ทรงบวชพวกเขาเป็นพระสงฆ์และทุกครั้งที่เขา อัญเชิญพระจิตเจ้ามาเหนือแผ่นปังพวกเขาสามารถจะเสกปังให้กลับกลายเป็นศีลมหาสนิทคือพระ กายของพระองค์นะครับพระกายและพระโลหิตครบถ้วนอยู่ในแผ่นปัง พอทานอาหารค่ำรับประทานปังแล้วพระเยซูเจ้าก็ทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็บอกกับเขาบอกว่าจงรับไปดื่มให้ทั่วกันเถิดนี่คือโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่ เพราะฉะนั้นบรรดาอัครสาวกจึงน้อมรับเอา พิธีศีลมหาสนิท ที่พระเยซูเจ้าประทานให้ มาทำเพื่อระลึกถึงพระองค์ทุกครั้งที่เสกปังและเหล้าองุ่นก็กลับกลายเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้า วันนี้บทอ่านที่หนึ่งนำมาจากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัตินะครับหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติเล่าว่าพระเป็นเจ้าเนี่ยทรง มีคุณลักษณะเป็นพระผู้เมตตา และเมื่อชาวอิสราเอลในสมัยโบราณต้องเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดารกำลังจะเข้าสู่แผ่นดินพระสัญญานะครับออกจากประเทศอียิปต์พ้นจากการเป็นทาส เร่ร่อนอยู่ในทะเลทราย40 ปีแล้วกำลังจะเดินเข้าสู่แผ่นดินพระสัญญา พวกเขามีความยากลำบากอย่างหนึ่งก็คือว่าพวกเขา ไม่ค่อยมีอาหารจะรับประทาน คุณลักษณะอันสำคัญขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระองค์ทรงมีพระเมตตาพระองค์ทรงประทานอาหารแก่เขานะครับในวันนี้หนังสือ เฉลยธรรมบัญญัติได้เท้าความถึงความเมตตาของพระที่เลี้ยงดูประชากรของพระองค์ซึ่งจะสื่อมาถึงศีลมหาสนิทเพราะว่าพระเยซูเจ้าทรงตั้งศีลมหาสนิทให้ สาวกเสกปังและเหล้าองุ่นเป็นพระกายและพระโลหิตของพระองค์บนโลกนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อจะได้มาอยู่กับเราเฉยๆแต่ให้เป็นอาหารหล่อเลี้ยงวิญญาณของเรามนุษย์ทุกคนเพราะฉะนั้นศีลมหาสนิทจึงเป็นมรดกแห่งความรักที่พระเยซูเจ้าทรงประทานพระองค์มาอยู่ใกล้ชิดกับเรา แต่วิธีที่ใกล้ชิดกับเรานั้นพระองค์ทรงให้เป็นอาหารหล่อเลี้ยงวิญญาณเรา มาสนิทสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกับเรา เรารับประทานอาหารร่างกายเราก็เปลี่ยนอาหารไปเป็นเนื้อไปเป็นเล็บไปเป็นเลือดไปเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเราแต่เรารับศีลมหาสนิทเข้าไปพระเยซูเจ้าทรงเปลี่ยนเราให้เป็นเหมือนพระองค์ยิ่งวันยิ่งมากขึ้นศีลมหาสนิทจึงเป็นอาหารโบราณที่หนึ่งในวันนี้จึงสื่อถึงเรื่องพระ เป็นเจ้าทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ในอดีต ฉันใดพระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลกนี้เมื่อพระองค์เสด็จสู่สวรรค์แล้วพระองค์ก็ยังทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์แล้วการเลี้ยงดูประชากรของพระองค์นั้นพระองค์เลี้ยงดูด้วยศีลมหาสนิท บางครั้งพ่อก็ใช้คำง่ายๆพระเป็นเจ้าทรง เฉือนเนื้อตัวเองให้ลูกๆกินเวลาลูกๆไม่มีอะไรจะรับประทานยากลำบากเราจะเห็นได้ว่าความรักของพ่อแม่คำโบราณที่บางครั้งก็เปรียบว่าพ่อแม่เนี่ย ยอมเสียสละให้ลูกเวลาลูกไม่มีอะไรจะกินเหมือนเฉือนเนื้อ ตัวเองให้ลูกกิน เราสามารถ พูดคำนี้ได้เราต้องไปดูแบบฉบับขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็น พระเป็นเจ้าเป็นพระบุคคลแรกที่ทรงเอาเลือดเนื้อเลี้ยงวิญญาณมนุษย์ทั้งมวล เรามาอ่านบทอ่านที่หนึ่งกันหน่อยนะครับหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติว่าพระเป็นเจ้า ทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ในสมัยที่โมเสสพาชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์กำลังมุ่งหน้าสู่ดินแดนพระสัญญานั้น วันนี้เมื่อคริสตชนไปวัดบทอ่านที่หนึ่ง เล่าอย่างไรนะครับโมเสสกล่าวกับประชาชนว่าจงระลึกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านทรงนำท่านให้เดินทางผ่านถิ่นทุรกันดารตลอดเวลา 40 ปี ทรงให้ท่านพบอุปสรรคเพื่อทดสอบดูว่าจิตใจของท่านเป็นอย่างไร จะปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์หรือไม่ พระองค์ทรงทำให้ท่านพบอุปสรรค ทรงปล่อยให้หิวโหย แล้วประทานมานาเป็นอาหารเลี้ยงท่านซึ่งเป็นอาหารที่ทั้งท่านและบรรพบุรุษไม่เคยรู้จักมาก่อน เพื่อจะสอนท่านว่ามนุษย์มิได้มีชีวิตอยู่ด้วยอาหารเท่านั้นแต่มีชีวิตด้วยพระวาจาทุกคำที่ออกจากพระโอษฐ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า โบราณที่หนึ่งจึงเท้าความถึงเรื่องมานาเพราะว่าชาวอิสราเอลเวลาออกจากประเทศอียิปต์นะครับแล้วก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่แผ่นดินพระสัญญาพวกเขาผ่านทะเลทรายแล้วเขาหิวไม่มีอะไรจะกิน ความหิวความไม่มีอะไรจะกินทำให้พวกเขาเนี่ยหมดความเชื่อ ต่อว่าโมเสส แล้วก็บอกกับโมเสสบอกว่าพระเป็นเจ้าทรงนำเรามาที่นี่ทำไม ให้เราตายรอบหม้อเนื้อหม้อต้มเนื้อในดินแดนอียิปต์ยังดีกว่ามาอดตายที่นี่ที่ไม่มีอะไรจะกิน คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ร้ายกาจมากนะครับที่พูดประชด นะโมเสสก็วิงวอนต่อพระเป็นเจ้าบอกว่า พวกเขาต่อว่าลูกแล้วก็ต่อว่าพระองค์ด้วย แต่พระเป็นเจ้าก็ทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์นะครับในถิ่นทุรกันดารนั่นเองพระเป็นเจ้าบอกโมเสสบอกว่าพระองค์เสียพระทัยในความไม่เชื่อของชาวอิสราเอลแต่พระองค์ก็รักเขาเหมือนลูก ให้เขาตื่นแต่เช้าออกไปนอกค่ายนะครับตอนกลางคืนนอนก็เป็นเต็นท์เป็นค่ายแล้วก็ออกไปเขาจะพบ อาหาร คือมานาเขาเรียกว่ามานาเป็นเหมือนเกล็ดขาวๆตกอยู่รอบค่ายให้ไปเก็บมากินนะครับแล้วก็พอสายหน่อยมันก็จะหมดสภาพไป เขาเอามาอ่านกันเพื่อจะบอกว่าพระเป็นเจ้าทรงเลี้ยงดูประชากรในอดีตแล้ว วันนี้โมเสสก็มาบอกกับชาวอิสราเอลบอกว่าพวกท่านเนี่ยต้องขอบคุณพระเป็นเจ้าตลอดชีวิตนะพระเป็นเจ้าทรงเลี้ยงดูท่านเอาใจใส่ท่านประทานมานาซึ่งบรรพบุรุษของเราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยอาหารแบบนี้ให้เราประทังชีวิตรอดตาย มานาเป็นรูปแบบที่จะหมายถึงศีลมหาสนิทที่จะมาในอนาคตเพราะว่ามานาตกมาจากสวรรค์เขาตื่นเช้าออกไปที่ทะเลทราย นะครับแล้วก็พบว่ามัน มีอยู่บนพื้นดินแล้ว แต่โมเสสบอกว่าพระเป็นเจ้าทรงประทานให้ตกลงมาจากฟ้าแล้วทุกเช้าก็ออกไปเก็บมาพอที่จะกินเพราะว่าพอสายหน่อยมันก็เสื่อมสภาพไปเป็นอาหารที่ประทังชีวิตไปได้ แต่ว่ามานาลักษณะของมานาคือตกมาจากสวรรค์เราจึงใช้รูปแบบนี้มาเป็นเครื่องหมายถึงสิ่งที่จะเป็นอาหารจากสวรรค์ มานากินแล้วก็ตาย ชาวอิสราเอลกินมานาแต่ก็ตายไปแต่พระเยซูเจ้าทรงเป็นอาหารที่ลงมาจากสวรรค์ ที่พระเยซูเจ้าทรงสัญญาว่าใครรับประทานปังนี้จะไม่ตายเลย เราได้ยินพระเยซูเจ้าตรัสตอนไหนครับก็คือบทพระวรสารในเช้าวันนี้ที่เราจะไปวัดนะครับ บทพระวรสารในวันนี้นำมาจาก พระวรสารของนักบุญยอห์นนะครับ พระเยซูเจ้าทรงทวีขนมปังเลี้ยงคน 5,000 คน คนมาฟังพระเยซูเจ้าจำนวนมากไม่มีอะไรจะรับประทานพระเยซูเจ้าก็ทวีขนมปังเลี้ยงเขา พอเลี้ยงเขาแล้วจากนี้พระเยซูเจ้าก็เสด็จข้ามทะเลสาบกาลิลีข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งประชาชนก็ อ้อมทะเลสาบเดินไปรอพระเยซูเจ้าเพราะพระเยซูเจ้าเสด็จลงเรือนะครับเรือก็แล่นตามลมเอื่อยเฉอยไปเรื่อยๆบรรดาสัตบุรุษรู้แล้วพระเยซูเจ้าจะต้องข้ามไปฝั่งโน้นก็อ้อมไปแล้วไปถึงก่อน นะครับเดินไปถึงก่อนที่เรือจะไปเพราะพระเยซูเจ้าบางครั้งก็ใช้เวลาบนทะเลสาบบนเรือกับบรรดาศิษย์เพื่อพักผ่อนเพราะว่าทรงปฏิบัติภารกิจ เช้าจดค่ำไม่มีเวลาพักผ่อนและสวดภาวนา พอไปถึงพระเยซูเจ้าก็พบพวกเขาคอยอยู่แล้วนะครับแล้วพระเยซูเจ้าก็บอกกับพวกเขาบอกว่าที่ท่านมาเนี่ยเพราะพวกท่าน ได้รับประทานขนมปังที่เรา ทวีให้ใช่ไหม เหมือนกับคล้ายๆว่าไม่ได้มาเพราะว่าอยากจะมาฟังเราหรอกแต่เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งจะได้รับประทานอาหารจนอิ่มใช่ไหม จงแสวงหาอาหารที่กินเราไม่ตายนะครับพวกเขาก็เลยถามพระเยซูเจ้าบอกว่าขอเรากินหน่อยสิขนมปังที่กินแล้วอิ่มแล้วไม่ตายเนี่ยนะครับเพราะจริงๆเขาก็รู้สึกอายพระเยซูเจ้าเหมือนกันเพราะว่าใช่เขาได้กินของฟรีนะครับพระเยซูเจ้าทวีขนมปังเลี้ยงดูเขาเขาก็ตามมาอีกนะครับแล้วพระเยซูเจ้าก็ตักเตือนเขาว่าพวกท่านอย่าแสวงหาแต่อาหารที่กินแล้วก็หิวแต่จงแสวงหาอาหาร ที่กินแล้วไม่ตายพวกเขาก็เลยบอกว่าขออาหารนี้แก่เราบ้างนี่แหละครับ บทพระวรสารที่เราไปวัดเช้านี้ที่เราพิจารณากันในวันนี้จะนำไปสู่เรื่องที่พระองค์ทรงเป็นอาหารแท้ลงมาจากสวรรค์ แสดงว่าเวลาพระเยซูเจ้าตั้งศีลมหาสนิทพระเยซูเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้สัตบุรุษมารับ ให้เรารักแล้วออกไปรับศีลพระองค์เป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณเราเพราะว่าในบทเทศพระองค์บอกแล้วว่าพระองค์ทรงเป็นอาหารส่งชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ เป็นปังที่ลงมาจากสวรรค์ใครกินปังนี้จะไม่ตายเลย เราฟังบทพระวรสารกันนะครับ เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนชาวยิวว่า เราเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ใครที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป และปังที่เราให้นี้คือเนื้อของเราเพื่อให้โลกมีชีวิต ชาวยิวจึงเถียงกันว่าคนนี้เอาเนื้อของตนให้เรากินได้อย่างไร พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านไม่กินเนื้อของบุตรแห่งมนุษย์และไม่ดื่มโลหิตของเราท่านจะไม่มีชีวิตในตนเอง ผู้ที่กินเนื้อของเราและดื่มโลหิตของเราก็มีชีวิตนิรันดร เราจะทำให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย เพราะเนื้อของเราเป็นอาหารแท้และโลหิตของเราเป็นเครื่องดื่มแท้ ผู้ที่กินเนื้อของเราและดื่มโลหิตของเราก็ดำรงอยู่ในเราและเราก็ดำรงอยู่ในเขา พระบิดาผู้ทรงชีวิตทรงส่งเรามาและเรามีชีวิตเพราะพระบิดาฉันใด ผู้ที่กินเนื้อของเราจะมีชีวิตเพราะเราฉันนั้น นี่คือปังที่ลงมาจากสวรรค์ไม่เหมือนปังที่บรรดาบรรพบุรุษได้กินแล้วยังตาย ผู้ที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไปพระองค์ตรัสเช่นนี้ขณะที่ทรงสอนในศาลาธรรมที่เมืองคาเปอรนาอุม พระเยซูเจ้าทรง ประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นปังที่ลงมาจากสวรรค์เป็นอาหารแท้ถ้าท่านอยากจะกินปังที่ไม่รู้จักตายท่านต้องกินเนื้อและดื่มโลหิตของเรา คนที่ไม่รู้จักศาสนาก็เอาไปพูดกันต่างๆนานาว่าโอ้โหพวกคริสตังกินเนื้อกินเลือดที่จริงแล้วเขาไม่เข้าใจเรื่องศีลมหาสนิทนั่นเองนะครับและในทางศาสนาคริสต์ในพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณที่คนคริสต์ต้องไปวัดทุกวันอาทิตย์บางทีก็ไปร่วมพิธีมิสซาทุกวันประจำวันนั่นน่ะคุณพ่อก็จะ ทำพิธีเสกปังและเหล้าองุ่นให้กับกลายเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้าแล้วก็ส่งให้กับสัตบุรุษเพื่อจะรับเข้าไปไว้ในชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ เรารับพระเยซูเจ้าเรารับประทานปังที่ลงมาจากสวรรค์เราถึงจะมีชีวิตนิรันดร พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเห็นความสำคัญของศีลมหาสนิทไหมครับใครไม่กินปังนี้ก็ไม่มีชีวิตนิรันดร ในวันนี้จึงเตือนเรานะครับว่าเราน่าจะไปรับศีลมหาสนิท การจะไปรับศีลมหาสนิทก็ต้อง มีเงื่อนไขก็คือว่าใจเราต้องสะอาดเราจะเชิญพระเข้ามาไว้ในชีวิตของเราในดวงใจของเราแต่เราทำบาป เราไม่มีที่ทางเหมาะสมชีวิตของเราสกปรก เราต้องไปรับศีลอภัยบาปไปแก้บาปซะก่อนนะครับให้จิตใจสะอาดเพื่อจะทูลเชิญพระเยซูเจ้ามาประทับในดวงใจของเรา เพราะฉะนั้นบางครั้งคริสตังก็เลยพูดต่อกันว่าไปแก้บาปรับศีลจริงๆสองอย่างนี้เป็น เรื่องคนละเรื่องกันนะครับศีลอภัยบาปเรื่องหนึ่งและก็ศีลมหาสนิทเรื่องหนึ่งแต่ว่าการที่บางครั้งเราจะไปรับศีลโดยที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แสดงว่าเราไม่มีความเชื่อว่าพระเยซูเจ้านั้นปังนั้นคือองค์พระเยซูเจ้าถ้าเรามีความเชื่อ นะครับเราก็จะ เชื่อว่า เรากำลังจะไปรับพระเยซูเจ้าเข้ามาไว้ในชีวิตเป็นบุญวาสนาของเรายิ่งใหญ่จริงๆเลยทำได้ยังไง แต่พระเยซูเจ้าก็ทรงถ่อมองค์ลงมาให้เรามนุษย์ทุกคนได้รับพระองค์เข้าไว้ในชีวิตเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าทรงเป็นปังทรงชีวิตขอให้เรา มีใจนะครับอยากจะไปรับศีลมหาสนิทแล้วไปรับทุกครั้งมีความคิดเสมอว่าลูกได้เป็นหนึ่งเดียวกับความรักขององค์พระเยซูเจ้ามีพระเยซูเจ้าอยู่ในชีวิตผู้ซึ่งรักเรามอบพระองค์เองในศีลมหาสนิทเป็นอาหารหล่อเลี้ยงวิญญาณของเรา ส่วนในบทอ่านที่2นะครับเรานำจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1นำมาอ่านกัน การที่เรานำเอาบทจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1มาอ่านเนี่ยก็เพื่อจะ ย้ำเตือนเราว่าเรื่องศีลมหาสนิทเนี่ยเป็นเรื่องที่พระศาสนาจักรยุคแรกๆเนี่ยมีความเชื่อว่าศีลมหาสนิท แผ่นปังและเหล้าองุ่นที่บรรดาอัครสาวกเสกพระสงฆ์เสก กลับกลายเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่พระศาสนาจักรยุคแรกๆเนี่ยเขามั่นใจมาตั้งแต่เริ่มต้นพระศาสนาเลย พระเยซูเจ้าทรงตั้งศีลมหาสนิทในวันพระราชบดีศักดิ์สิทธิ์รับประทานอาหารค่ำมื้อสุดท้าย และพระองค์ก็ถูกตรึงกางเขนสิ้นพระชนม์กลับคืนชีพและเสด็จสู่สวรรค์แต่หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาบรรดาอัครสาวกก็ทำพิธีศีลมหาสนิทแล้วมีความเชื่อตั้งแต่นั้นมาเลยว่าศีลมหาสนิทคือองค์พระเยซูเจ้าอยู่ท่ามกลางเรา บทอ่านที่เราจะได้ยินบทอ่านที่2จดหมายนักบุญเปาโลเนี่ยเป็นข้อหนึ่งที่ยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยคิดอย่างนี้เพราะว่านักบุญเปาโลเป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่ในสมัยอัครสาวก ท่านได้พบกับนักบุญเปโตรนักบุญยอห์นนักบุญยากอบได้พบกับอัครสาวกคนอื่นๆแล้วก็ได้อยู่ในสมัยที่พระศาสนากำลังเริ่มต้นและแท้ที่จริงนักบุญเปาโลก็คือผู้ที่เผยแผ่ศาสนาต่อจากพระเยซูเจ้านั่นแหละครับก็แสดงว่ายุคที่นักบุญเปาโลมีชีวิตอยู่ในเป็นพระศาสนาจักรเริ่มต้นแต่ ยุคพระศาสนาจักรเริ่มต้นเริ่มมีความคิดเกี่ยวกับศีลมหาสนิทถูกต้องตั้งแต่แรกเลย เรารู้อย่างนี้เพราะนักบุญเปาโลเป็นผู้เขียนจดหมายถึงชาวโครินธ์ใช่ไหมครับท่านเขียนแบบนี้ครับ พี่น้องถ้วยถวายพระพรซึ่งเราใช้ขอบพระคุณพระเจ้านั้น ไม่ได้ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระคริสตเจ้าหรือ และปังที่เราบินั้น ไม่ได้ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสตเจ้าหรือ มีปังก้อนเดียวแม้ว่าจะมีหลายคนเราก็เป็นกายเดียวกันเพราะเราทุกคนมีส่วนกินปังก้อนเดียวกัน นักบุญเปาโลบอกว่าถ้วย ที่เราดื่มกันเวลาเรา มาทำพิธีระลึกถึงพระเยซูเจ้าหรือพูดง่ายๆพิธี บูชามิสซาขอบพระคุณเนี่ย ไม่ได้ทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันในพระโลหิตของพระคริสตเจ้าหรือ นักบุญเปาโลบอกว่าไม่ได้ทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันในพระโลหิตก็เราดื่มถ้วยเหล้าองุ่นแต่ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันในพระโลหิตของพระคริสตเจ้านี่แหละครับที่ทำให้เห็นว่าความคิดของคริสตชนยุคแรกๆเนี่ยเขาเชื่อว่า ถ้วยกาลิกที่ใส่เหล้าองุ่นเมื่อบรรดาอัครสาวกเสกก็กลับกลายเป็นพระโลหิตของพระคริสตเจ้านะครับนักบุญเปาโลยังย้ำอีก ปังที่เราบินั้นไม่ได้ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสตเจ้าหรือ เพราะฉะนั้นปังขนมปังที่เราบินั้น เราแจกกันในพิธีมิสซาไม่ได้ทำให้เราเป็น มีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสตเจ้าหรือเพราะฉะนั้นนี่เองเรานำเอาบทอ่านทั้ง3บทนะครับบทอ่านที่1หนังสือเฉลยธรรมบัญญัตินะครับที่พูดถึง โมเสส เตือนชาวอิสราเอลบอกว่าพระเป็นเจ้าทรงเลี้ยงดูเราด้วยมานาที่มาจากสวรรค์ แต่มานานั้น เป็นอาหารที่ลงมาจากสวรรค์แต่ยังไม่ใช่อาหารแท้เพราะพันธสัญญาเดิมยังไม่สมบูรณ์จนกว่าพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาในพันธสัญญาใหม่และพระองค์ทรงทำให้อาหารที่ลงมาจากสวรรค์นั้นครบถ้วนสมบูรณ์ อะไรจะเป็นอาหารที่ลงมาจากสวรรค์ครบถ้วนสมบูรณ์พระองค์ก็บอกกับสัตบุรุษทุกคนบอกว่าเราเป็นปังที่ลงมาจากสวรรค์ เราเป็นอาหารทรงชีวิต ใครไม่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราจะไม่มีชีวิตนิรันดร ใครที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราก็จะมีชีวิตนิรันดรไม่ตายเลย พระเยซูเจ้าทรงประทานพระองค์เป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณของเรา เพราะฉะนั้นในศาสนาคริสต์ของเรานะครับคุณพ่อเสกปังเป็นพระกายพระโลหิตพระเยซูเจ้าแล้วพอจบมิสซาถ้ามีปัง แจกสัตบุรุษแล้วไม่หมดเหลือจะต้องเก็บรักษาไว้ในตู้ศีลมหาสนิท แล้วก็มีตะเกียงตู้ศีลจุดอยู่เพื่อให้ทุกคนที่เดินเข้าไปในวัด พอเห็นตู้ศีลมหาสนิทแล้วมีตะเกียงจุดอยู่แสดงว่าในตู้ศีลนี้มีองค์พระเยซูเจ้า มีศีลมหาสนิทแต่นี่คือองค์พระเยซูเจ้าผู้ทรงชีวิตประทับอยู่ สัตบุรุษก็จะกราบตู้ศีลมหาสนิทเหมือนกราบองค์พระเยซูเจ้า ในวันนี้ตามวัดต่างๆระลึกถึงได้สมโภชพระวรกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าเนี่ย เราก็ได้ทำสิ่งหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นว่า แผ่นศีลมหาสนิทเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่แผ่นศีลแต่เป็นพระเยซูเจ้าโดยการนำมาบรรจุในรัศมีนะครับแล้วคุณพ่อก็จะ ต้องมีผ้าคลุมให้เหมาะสมนะครับเอาผ้าคลุมนั้นนะคลุมมือของคุณพ่อเพื่อจะประคองรัศมีมือเราไม่สมควรที่จะไปจับรัศมีต้องมีผ้าศักดิ์สิทธิ์คลุมแล้วก็ จับรัศมีแล้วก็เดินแห่แหนไปทั่วนะครับรอบวัดหรือบางทีถ้ามันมีหมู่บ้านคริสตังรอบๆวัดก็จะผ่านหน้าบ้านเราทุกบ้านแต่ละบ้านก็จะตั้ง ท่านเล็กๆนะครับเอารูปพระมาตั้งเพื่อแสดงให้เห็นว่า พระมหากษัตริย์คือองค์พระเยซูเจ้าเป็นพระมหากษัตริย์เสด็จมาเยี่ยมเยียน มวลประชาสัตบุรุษประชากรของพระเป็นเจ้านะครับเป็นสัญลักษณ์แล้วขณะที่พระมหากษัตริย์เสด็จนั้น เราก็มีเด็กผู้หญิงนะครับใส่ชุดขาวโปรยกลีบดอกไม้ตามทางเหมือนพระมหากษัตริย์กำลังเสด็จไป เราจำบรรยากาศการแห่ศีลได้ใช่ไหมครับทุกวัดเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็จะจัดการพิธีแห่ศีลมหาสนิทนะครับเด็กๆที่โปรยดอกไม้ก็จะดีใจนะครับเพราะว่าได้ใส่ชุดสวยสีขาวแล้วก็โปรยดอกไม้แล้วก็ถ้าจะให้ดีคุณครูผู้สอนเด็กที่โปรยดอกไม้ก็ต้องสอนเด็กๆว่าเรากำลังโปรยดอกไม้เหมือนกับพระมหากษัตริย์กำลังเสด็จมาแต่นี่ไม่ใช่พระมหากษัตริย์ในทางโลกเป็นองค์พระเยซูเจ้าแล้วพระเยซูเจ้าประทับอยู่ในศีลมหาสนิทเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีเลือดเนื้อ เอาเลือดเนื้อเป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณของเราเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันสมโภชพระวรกาย และพระโลหิตพระคริสตเจ้าเป็นวันแห่ศีลมหาสนิทเป็นวันที่เราต้องนมัสการพระเยซูเจ้าผู้ประทับอยู่ในศีลมหาสนิท สรรเสริญความรักของพระองค์ที่ นำชีวิตของพระองค์เป็นอาหารหล่อเลี้ยงวิญญาณของเราพระองค์ทรงเป็นปังที่ลงมาจากสวรรค์เป็นอาหารแท้ใครไม่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราก็จะไม่มีชีวิตแต่ใครที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราผู้นั้นจะมีชีวิตนิรันดร เราไม่อยากจะไปรับศีลมหาสนิทกันหรือครับขอให้เราศรัทธานะครับไปรับศีลมหาสนิทเตรียมจิตใจให้พร้อมสวัสดีครับ